เราไปต่อกันเฮ้ยมาเออเราไปต่อกันที่ความคืบหน้าการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันดีกว่าครับ เริ่มมีการยื่นข้อเสนอแบบลูกล่อลูกชน เริ่มมีการยื่นข้อเสนอเพื่อที่จะจูงใจให้พี่น้องเกลเซอร์ขายทีมให้ เริ่มมองข้ามแฟนบอลที่ชูป้ายเกเซอร์เอาเกเซอร์เอาเริ่มไม่เห็นหัวแฟนบอลที่ไม่อยากให้เกที่ไม่อยากให้พี่น้องเกลเซอร์อยู่ในสโมสร เริ่มมีข้อเสนอแบบนั้นออกมาแล้ว และไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าข้อเสนอนั้นมันมาจากเซอร์จิมแบรดคลิฟคนที่เป็นแมนคูเนียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดที่แมนเชสเตอร์เชียร์แมนยู คนที่อยากจะเข้ามาทำให้สโมสรเดินหน้า แล้วก็หลุดพ้นจากบ่วงกรรมของพี่น้องเกลเซอร์สักที แต่สุดท้ายสรุปไปสรุปมาการยื่นข้อเสนอรอบที่สามของเซอร์จิมแบรดคลิฟน่าจะทำให้เด็กผีหลายคนอยากจะด่าอยากจะสบถเหลือเกิน เราไปดูกันสักหน่อยนะครับ ข้อเสนอของเซอร์จิมแบรดคลิฟล่าสุดมันเป็นยังไงนะมันเป็นยังไงนะไมค์คีแกนนะครับจาก Daily Mail ได้รายงานข่าวไว้เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมา เขาบอกว่าเซอร์จิมแบรดคลิฟได้ยื่นข้อเสนอใหม่ในการขอเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นรอบที่สามแล้วเรียบร้อย ซึ่งเป็นข้อเสนอที่จะทำให้โจเอลและอับรามเกลเซอร์ยังคงเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในสโมสรต่อไป หรือก็ยังมีหุ้นในสโมสรอยู่นั่นเอง โดยหนึ่งในข้อเสนอหนึ่งในเงื่อนไขที่เซอร์จิมใส่เอาไว้ในการยื่นเทคโอเวอร์รอบที่สาม นั่นก็คือตัวเซอร์จิมเองจะเข้ามาคุมสัดส่วนการถือหุ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะ และจะยังให้พี่น้องเกลเซอร์ทั้งสองคนได้มีส่วนถือหุ้นรวมกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้แหละมึงสองคนจะไปแบ่งกันเท่าไหร่ แต่สรุปสุดท้ายเกลเซอร์ยังไม่เอาและจะยังอยู่กับเซอร์จิมกับแมนยูต่อไป ซึ่งในข้อเสนอรูปแบบนี้เซอร์จิมเสนอไปเนี่ยน่าจะมีคำสัญญาในการลงทุนในการ เอ่อ เพิ่มเงินสำหรับสโมสรจากบริษัทที่เขาดูแลด้วย เพื่อพัฒนาโอลด์แทฟฟอร์ด สร้างสนามใหม่ ปรับปรุงสนามใหม่ อัปเกรด สนามฝึกซ้อมแคริงตัน แล้วก็อาจจะมีการ เพิ่มทุนในการเสริมทีมของ เอริกเทนฮากด้วย นี่คือข้อเสนอของเซอร์จิมที่ฟังแล้วก็อยากจะ ด่าหยาบๆใส่เซอร์จิม เซอร์ไม่เซอร์จิมไม่เห็นไม่เห็นป้ายแฟนบอลมั่งเหรอ ที่เขายกกันทุกวันน่ะ เกเซอร์เอาเกเซอร์เอายกกันทุกนัด เกเซอร์เอา เขาไม่อยากได้เกเขาไม่อยากได้เกลเซอร์แล้ว แล้วข้อเสนอ ของจิมทำไมจิมทำอย่างนั้นน่ะ ทำไมมันไปทำแบบนั้นล่ะมันไปเสนอให้ เกลเซอร์มาถือหุ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่ออะไรอ่ะ รู้แหละ ว่ามัน หุ้นน้อยขนาดนั้นน่ะมันทำอะไรกับ สโมสรไม่ได้แน่แต่ทำไมยังต้อง เอาเงินของแฟนบอล ที่จ่ายตังเข้ามาดู แมนยูเตะที่จ่ายเงินซื้อเสื้อผ้า ซื้อชุดซื้อของที่ระลึก เอาไปให้เป็นปันผล กับไอ้พี่น้องคู่นี้อีกอ่ะ ทำไมไม่ถอนรากถอนโคนให้มันออกไปจากสโมสรซะวะ ทำไมเซอร์จิมไปยอมมันอย่างนั้นน่ะ ให้คนอื่นมาถือก็ได้หรือเซอร์จิมถือเอาไว้เองก็ได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะเอาไปให้มันทำไม คือนะตอนนี้สรุปเซอร์จิมอ่ะ อยากเข้ามาเป็น ผู้บริหารแมนยูคนใหม่ เพราะรักแมนยูจริงๆหรือเซอร์จิมแค่อยากได้แมนยูเพื่อเอามาทำธุรกิจ ไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนั้น ก็กูแค่อยาก อยากมีโปรไฟล์อะว่ากูเป็นเจ้าของแมนยู เออ แล้วพอดีกูเชียร์แมนยูไงกูก็เลยอยากเข้ามา ดูแลสโมสรหน่อย อย่างเงี้ยเหรอ แล้วสรุปสุดท้าย ป้ายเกเซอร์เอาท์ก็จะต้องยังอยู่ไปตลอดไม่รู้อีกกี่ปี ถ้า เซอร์จิมได้เป็นเจ้าของอย่างเงี้ยเหรอ ไม่โอเคนะ ไม่โอเคเลย อยากได้ แมนยูจนตัวสั่นถึงขั้นต้องให้เกลเซอร์มันได้สิ่งที่มันต้องการด้วย อู้หู ถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะทุกคนลองคิดดูหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเยอะมากนะ เพราะมูลค่าทางการตลาดของแมนยูอ่ะสูงโคตรๆรับเงินปันผลสบายมือเลยอ่ะอยู่อเมริกาไม่ต้องมาอังกฤษซะด้วยซ้ำถือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไม่ทำเลยเลยไม่ต้องออกหน้าด้วย เออแล้วทำไมเซอร์จิมถึงไปยื่นข้อเสนอแบบนั้นคือไม่เข้าใจอ่ะ แต่ทางฝั่งของท่านชีคอ่ะ นักข่าวทุกทุกสำนักยังรายงานเหมือนเดิมว่าท่านชีค ไม่เอาหุ้นให้ใครทั้งนั้น กูจะถือเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การเทคโอเวอร์สโมสรของท่านชีคยัตซิมยังเหมือนเดิมคือเทคโอเวอร์แบบถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หุ้นทั้งหมดต้องเป็นของกู ฟุตบอลเจอร์นี่สวัสดีจ้า สวัสดีน้องแบงค์ด้วย น้องแบงค์บอกถึงอยากได้ท่านชีคแต่แรกเนี่ยใช่เลยแบงค์พี่ก็อยากได้ ตอนแรกพี่เฉยๆกับเซอร์จิมนะ พี่อ้นเฉยๆกับเซอร์จิมมาก เออ ดูว่าเออ ไม่น่าจะไม่น่าเอาพูดกันตรงๆเนาะภาษาแฟนบอล ไม่น่าจะมีปัญญามาเทคโอเวอร์แมนยูหรอกแบบถาวรอ่ะ เพื่อที่จะให้ได้ใจ เด็กผีหรือว่าแฟนบอลที่อังกฤษ อย่างน้อยๆมันต้องมีคนร่วมหุ้น แต่ประเด็นคือเซอร์จิมดันจะไปร่วมหุ้นกับเกลเซอร์อย่างเงี้ย จะให้เกลเซอร์มาถือหุ้นด้วย อะไรเงี้ย และยิ่ง ยิ่งข่าวที่ออกมาวันนี้มันยิ่งชัดเจนเลยว่า ไม่ควรเอาเซอร์จิมอ่ะ ไม่ควรเลยอ่ะ ทำร้ายจิตใจแฟนบอล ที่ถือป้ายเกลเซอร์เอาทุกนัด มากๆอ่ะ แล้วจะเอามันไว้ทำไมอ่ะ ให้มันไปถือทำไม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มึงไม่ไปหาคนมาร่วมมาร่วมทุนกับมึงวะ มึงไปเป่าประกาศคนที่มึงรู้จักก็ได้ มีใครสนใจไหมครับ เข้ามาร่วมถือหุ้นกับผม หุ้นแมนยู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แทบจะมีคนพุ่งเข้าหาอยู่แล้วเซอร์จิม เออ แสดงว่า ดูทรงแล้วคุณ คุณมือไม่ถึงอ่ะ คุณรวยไม่จริงอ่ะ แล้วคุณก็ดูไม่ได้ รักสโมสร รักแฟนบอลจริงๆว่ะ ไม่ใช่อ่ะ คุณแค่อยากจะแบบ ทำธุรกิจจ๋า มีโปรไฟล์ที่ดีว่า เฮ้ย กูเซอร์จิม แรดคลิฟ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของอังกฤษ กูเนี่ยรวย รวยยังไม่พอ กูยังเป็นเจ้าของทีมที่มีมูลค่าสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกด้วยอย่างแมนยู คุณแค่เนี้ย คุณไม่ได้กะจะแบบ จริงจังนี่หว่า คุณกะเอาเงินปันผลนี่หว่าเซอร์จิม เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเซอร์จิม ข้อเสนอ ข้อเสนอแบบนี้คือแบบ คะแนนความนิยมของเซอร์จิมน่าจะ น่าจะลดลงไปพอสมควรอ่ะ บอกได้เลย ณ ตอนแรกเนี่ย ที่ ที่มีคนเชียร์เซอร์จิมเยอะๆเนี่ย เพราะว่า เขาก็คิดว่า เซอร์จิมอ่ะอาจจะไม่ได้ถือหุ้นทั้งหมด แต่คงจะไปหากลุ่มทุนเพื่อร่วมมาถือหุ้น แล้วก็ขับไล่สายส่งพี่น้องเกลเซอร์ไป สรุปสุดท้าย ด้วยความที่อยากได้จนตัวสั่น ถึงขั้นมีข้อเสนอติดปลายนวม ให้กับเกลเซอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ไม่โอเคเลยนะครับไม่นะครับไม่โอเคเลยเป็นเป็นข้อเสนอที่ มันก็เข้าทางเกลเซอร์ ทุกคนเข้าใจใช่ไหม เกลเซอร์ได้ตังค์เยอะด้วยนะ เพราะว่าเซอร์จิมเนี่ยต้องจ่ายหนักเลยเพื่อที่จะถูกเอ่อเพื่อที่จะถือหุ้นใหญ่ ถือหุ้นเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นการจะจ่ายตังค์ในการถือหุ้นเยอะที่สุดให้พี่น้องเกลเซอร์เนี่ยก็จ่ายหนักอยู่แล้ว แล้วคุณยังจะ เอาหุ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปให้พี่น้องเกลเซอร์อีก เพื่อให้ได้รับปันผลอีก ต่อไปอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีแค่ป้ายเกลเซอร์ out อย่างเดียวแล้ว มันอาจจะมีป้าย เกลเซอร์ and เซอร์จิม out ก็ได้ เออมัน มันไม่ควรให้ ตระกูลเกลเซอร์มายุ่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้วอ่ะ สิบกว่าปีจะยี่สิบปีแล้วมึงยังไม่ไม่พอกันอีกเหรอวะ มึงจะเอาอะไรอีกอ่ะ เอาเงินเทคโอเวอร์จากท่านชีคไปสิ หกพันล้านปอนด์แล้วมึงก็ไปไปซะ สายหัวออกไปซะ เอาไปลงทุนอย่างอื่นเอาไปทำอย่างอื่นเถอะ เออ ไม่โอเคอะครับ นะก็ เซอร์จิมแม่งอะไรวะ จริงเหรอ เด็กแมนเชสเตอร์จริงเหรอวะเนี่ย เด็กแมนเชสเตอร์ภาษาอะไรวะ ฮะ ให้ ให้ตระกูลเกลเซอร์ยังยัง ยังอยู่ในสโมสรอีกอ่ะ เฮ้ย ไม่เห็นเหรอแฟนบอลเคยประท้วงรอบใหญ่รอบนึง ผ้าพันคอเขียวเหลืองโบกโบกโบกมาไม่รู้กี่ปีอ่ะ ป้ายเกลเซอร์เอา เต็มสนามไม่เห็นเหรอเซอร์จิม ทำไมอ่ะ เม็ดเงิน ในการปันผล ถ้าได้เป็นเจ้าของแมนยูมันมันหอมหวานจน จนเซอร์จิมไม่นึกถึงแฟนบอลเลยเหรอ เหรอ โอ้ย ไม่โอเคคะแนนนิยมตกนะเบอร์นี้ไม่เลือก ไม่เลือกเซอร์จิมนี่เบอร์นี้ไม่เลือกเลยถ้าเข้าคูหานี่ไม่กาเลย ไม่กาเซอร์จิมเลย นะไม่โอเค นะครับไม่โอเคเลย เซอร์จิมอาจจะคิดว่าเกลเซอร์มันเหนียวมากเล่นแง่ไม่ยอมขายเลยอาจจะ ประนีประนอมให้มัน ขายมาก่อนค่อยทยอยฮุบที่หลังหรือเปล่า เออ ทยอยฮุบที่หลังทำไมอ่ะในเมื่อคุณสามารถหาคนอื่นมาร่วมทุนเพื่อมาถือหุ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะครับ อ่ะถูกต้องไหมอ่ะหุ้นแค่หุ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะทำไมจะต้องเอาไปให้เกลเซอร์ด้วยอ่ะ คุณแค่คนอื่นมาสิ มาถือสิ แค่นั้นเอง พี่อ้นถึงได้บอกไง ไม่เห็นแฟนบอลเหรอ ถือป้ายเกลเซอร์เอามากี่ปีแล้ว ผ้าพันคอเขียวเหลืองโบกโบกโบกมากี่ปีแล้ว ประท้วงเล็กประท้วงใหญ่มากี่รอบแล้ว เซอร์จิมทำอะไรอยู่ปิดหูปิดตาอยู่เหรอ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เงี้ยเหรอ อะไรของคุณน่ะ เข้ามาเป็นเจ้าของใหม่ แต่สิ่งเก่าๆมึงยังเอาไว้ สิ่งไม่ดีมึงยังไม่เอาออก อันนี้ถือว่าไม่ได้ใจนะ ถือว่าไม่ได้ใจแฟนบอลนะ เพราะว่าแฟนบอลชัดเจนอยู่แล้วที่อังกฤษ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกลเซอร์เอา สำหรับพี่อ้น ณ ตอนนี้ โนหนึ่งของพี่อ้น ยังเหมือนเดิม ท่านชีคยัสซิม บินฮาเมดอัลธานี ซื้อแบบถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือหุ้นใหญ่แค่คนเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เกิดที่เมืองแมนเชสเตอร์ไม่เป็นอะไร แต่บินมาดูแมนยูเชียร์แมนยูตั้งแต่เด็ก และอยากเข้ามาพัฒนาสโมสรอย่างจริงจัง อยากเอาสิ่งร้ายๆสิ่งไม่ดีออกจากสโมสรแล้ว แล้วจะเข้ามาทำเอง ลุยเอง โนหนึ่ง ท่านชีคเท่านั้น ถ้าได้เซอร์จิมมานะโหปวดหัวเลยเผลอๆลองดูดิ เซอร์จิมมานี่ป้ายเซอร์จิมเอาอาจจะมาวันแรกเลยอะ ถ้าผมเป็นเกลเซอร์คิดแบบโลภๆเลย ผมจะเลือกเซอร์จิมได้เงินก้อนด้วยได้หุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย มันกินได้ยาวๆอ่ะ แถมเทนฮากผลงานดีหุ้นขึ้นอีก เอาเป็นธรรมดา อันนั้น อันนั้นมันมุมมองของเกลเซอร์ไง อันนี้พี่อ้นมาคุยแบบมุมมองของ ของแฟนบอลอ่ะ ซึ่งเราไม่โอเค เกลเซอร์มันโอเคทุกด้านอยู่แล้ว ขายถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เงินตามจำนวนที่มันต้องการ ขายหุ้นส่วนน้อย มันก็ยังถือหุ้นในสโมสรอยู่ หรือว่ามันจะไป รับข้อเสนอของเซอร์จิม มันก็ยังได้ตังค์อยู่ win-win ทุกหน้าสำหรับเกลเซอร์นะครับ อยากให้เรื่องนี้จบก่อนตลาดจะปิด เอ่อ ตามความ จะพูดไงดี ตามความต้องการของสโมสร หรือแม้แต่ตัวเกลเซอร์เองอ่ะ เหมือนมันก็รู้ มันก็อยู่เป็น มันก็อยากให้ขั้นตอนนี้จบก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะเปิดครับ เพราะว่าถ้าเรื่องมันคาราคาซัง เข้าไปถึงตลาดซื้อขายนักเตะ มันจะทำให้การซื้อขายอ่ะลำบากและยากขึ้น ซึ่งเกลเซอร์ตรงนี้มันก็รู้ มันคือเอาง่ายๆตอนนี้เกลเซอร์มันมีทาง คือทางออกทุกทางของเกลเซอร์อ่ะ มันสบายหมดเลย มันโอเคหมดเลยเว้ย มันไม่เสียหายอะไรทัก ทักอย่างเลย เพราะมันเสียหายมาตั้งนานแล้ว มันโดนด่ามาตั้งนานแล้ว มันโดนป้ายไล่มาตั้งนานแล้ว มันไม่สนใจ อย่างที่พี่อ้นบอก ถ้าเอาจริงก็ได้เงินตามที่ต้องการกลับบ้าน ขายหุ้นบางส่วน มันก็ยังถือหุ้นใหญ่ เป็นเจ้าของสโมสรเหมือนเดิม แต่ก็อยู่เป็นแล้วไง ว่าจะต้องทำยังไงให้ทีมดีขึ้น แฟนจะได้ไม่ต้องด่าเยอะ หรือถ้ารับข้อเสนอของเซอร์จิม ถือหุ้นส่วนน้อย ทีนี้ก็ไม่ต้องออกหน้า ไปอยู่ แอล เอ อยู่แคลิฟอร์เนีย อยู่ไมอามี่ รับตังค์แดก ถือหุ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สบาย สบาย สบายเลย เพราะฉะนั้นทุกทางที่จะออกหลังจากนี้ เกลเซอร์ โอ้โห เธอ หวานเจี๊ยบ แค่นั้นเลย นะครับ